ชายคาเดียวกันลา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 ชายคาเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนจะใกล้หรือไกล ยังไงก็พบความสุข เพียงแค่เราได้ทำทุกทุกๆอย่างร่วมกัน
คุณผู้ชมครับวันนี้ชายคาเดียวกันนะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยนะครับผมกับร้านกระเพาะปลาหรือว่าเขาเรียกว่าบ้านกระเพาะปลานะฮะถ้าพูดคุยกับทั้งสองท่านวันนี้หลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีแล้วก็จะรู้จักเป็นอย่างดีเลย
ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นร้านที่ขายกระเพาะปลามาอยู่คู่กับเมืองจันทร์มานานแล้วด้วยนะคะ
ต้องครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะขายอยู่ตรงสะพานขาว
ใช
เนี่ย่นะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยเจ้าของร้านเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ที่ไพฑูรย์ฉันน้ำลายครับ
หรือว่าคุณลุง
หรือว่าในนามเด็กนามลุงหุย
ลุง ลุงหุยครับ
ลุงหุย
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 ลุงหุยครับครับ
เออลุงหุย
แล้วคุณป้าล่ะคะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อแป๊ว
ที่แพ้ว
ป้าแป๊ว ลุงหุย
อา
ถ้าเกิดว่าบางคนแบบว่าไปซื้อกระเพาะปลาจะต้องเรียกว่ากระเพาะปลาลุงหุยใช่
ครับ
เออ
ไหมคะ
อ่า
อ่าใช่แล้ว
อืม
แต่โดยมากไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักชื่อ
นะครับอยู่ตรงสะพานขาว
ไม่ค่อยรู้จักชื่อ
เออ
นะคะ ขายมานานขนาดไหนแล้วคะกระเพาะปลากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ถ้วยละ 5 บาทขึ้นมาอะ
ตั้งแต่ถ้วยละห้าบาท
เกือบเกือบสามสิบปีแล้ว
เออ
เกือบสามสิบปี
ครับ ครับครับ
ใช่
นะคะ ขายอยู่ที่ตรงสะพานขาวมากี่ปีคะ
มาขาวมายี่
ขายตรงนั้นที่เดียว
ยี่สิบกว่าปี
ค่ะ
เกือบจะเกือบ 30
คนนั้นขายข้าวมันไก่อยู่
เกือบสามสิบปี
นะ
ครับ
อา
แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้
ครับ
ย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้เดือนหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งที่ใหม่ต้องบอกว่าร้านใหญ่กว่าเดิมธรรมดาร้านเก่าเนี่ยคนต้องจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ซื้อ
ครับ
บางทีมานั่งกินก็อาจจะลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับลำบากหาที่จอดรถยนต์ยาก
อ่าใช่ แต่มาที่ใหม่แห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับสะดวก
ร้านใหญ่กว่าเดิมสะอาดแล้วก็กว้างกว่ามีที่จอดรถด้วย
ครับ
ครับผมแต่ก็ยังขายในส่วนของกระเพาะปลาเหมือนเดิม
ครับ
มีเมนูอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
มีเมนูลูกชายมันจะให้ขายข้าวมันไก่อย่าง ครับ
ตอนนี้ก็คือมีเมเมนูข้าวมันไก่เพิ่มมานะครับผมกับอ่าก๋วยอ่าเขาเรียกว่ากระเพาะปลา
อนาคตจะทำ ครับ กระเพาะปลา ครับ
อ่า แล้วราคาขายล่ะคะ
ครับ
ยังเหมือนเดิมไหม
เปลี่ยนแปลงไหมย้าย
ไม่
เออ
ที่แล้วเปลี่ยนราคาไหมคะ
ราคาเดิมอะราคาเดิม
ไม่ครับราคาเดิมครับ
ราคาเดิมยังไงบ้าง
ราคาเดิม 40 50
อืม
ไข่ลูกละ 7 บาท หมี่ถุงละ 3 บาท ราคาเดิม
ค่ะ ก็คือว่าถ้าทั้งเอาหมี่ด้วยเอาไข่ด้วยก็คือเพิ่มแค่สิบบาท
3 บาท
ครับ
ทั้ง
ถุงสามบาท
ทั้งทั้งไข่ทั้งหมี่ใช่ไหมคะ
อ๋อ 10
ครับ
เป็นสิบบาทเออเรียกได้ว่าราคาไม่แพงนะเหมาะ
ใช่
ครับ
สมกับเศรษฐกิจในยุคนี้
ใช่ครับ
ใช่
ใช่แล้ว
ครับ
นะครับผมก็เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ไปที่เก่าแล้วรู้สึกว่าไม่เจอ
ไม่สะดวก
ไม่ต้องตกใจนะครับผมมาอยู่ที่ใหม่แล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่เอ ถนนพระยาตรังครับไปครับ
อะไร
วัดคลองน้ำใสครับวัดสุทธิวารี
อ่าก่อน ก่อนถึงวัดคลองน้ำใสอยู่ซ้ายมือ
ครับอยู่ซ้ายมือ
นะครับผมก็เป็นระยะเวลาเปิดปิดครับ เปิดกี่โมงเอ่ย
เปิดปิดหกเอ่อ
เปิดสิบโมง
สิบโมง
ปิดหกโมง
ปิดเก็บหกโมงครับ
อ่าฮะ
เปิดช้าหน่อย
ครับ
ปิดช้าหน่อย
อ่านะครับผม
เอ่อเรียกได้ว่าเปิด ถึงจะเปิดช้าเปิดสายนะคะแต่ว่าก็ปิดเย็นให้แบบว่าคนที่แบบว่าอยากทานกระเพาะปลาร้อน
ครับ ครับ
ๆ ช่วงเย็นเนี่ยสามารถมาทานได้
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
นะคะ
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันนะช่วงนี้ เปิดทุกวัน
ก็เวลาหมอนัดก็หยุด
เออ
เพราะขัดหมอไม่ได้
ต้องไป
ค่ะ
หมอนัดก็หยุดเพราะกำลังป่วยทั้งคู่
หาหมอบ่อย
ค่ะ
ถ้าหมอนัดก็หยุด
ครับผมอ่ะ
ถ้าหมอนัดก็หยุดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะสั่งไปตามงานได้ไหม?
ครับ
ได
ได้ครับ
้แต่ต้องติดต่อล่วงหน้าสักวันสองวัน
ค่ะงั้นให้ฝากเบอร์โทรเลย
ครับ
เบอร์โทร หนูเบอร์โทร
ให้ฝากเบอร์
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
โทรหน่อยลูก
เราเดี๋ยวเราขึ้นด้านล่างหน้าจอให้แล้วกันนะคะ
เรามีขึ้นด้านล่างหน้าจอให้นะครับผม
ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะ เอ่อ เหมากระเพาะปลาไปเลี้ยงนะคะ
อืม
ตามงานไม่ว่าจะเลี้ยงเด็กก็ได้ หรือว่าอาจจะนำไปเลี้ยงแบบจัดกิจกรรมบ้านพักผู้สูงอายุ อะไรแบบนี้ สามารถติดต่อมาได้นะคะทั้งลุงหุยแล้วก็ป้าแป๊วนั่นเอง
ใช่ครับผม ใช่อ่ะสุดท้ายครับให้คุณลุงนั้นได้ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมครับมาอุดหนุนที่สาขาใหม่แห่งนี้หน่อยครับ
ครับ
อ้าวบอก
ชวนทุกๆคนครับที่เคยอุดหนุนเอาปลาช่วยมาที่ร้านนี้หน่อยครับเพราะเป็นร้านใหม่เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงสองเดือนครับ
ร้านใหญ่ราคาเด
ร้านใหญ่ราคาเดิมครับ
ิม ไม่
ครับผม
คุณภาพไม่เปลี่ยนแปลงก็จะดีหน่อยด้วยครับสะดวก
เปลี่ยนแปลง
ดีกว่าเดิมอีกใช่ไหม
ทุกอย่างครับดีกว่าเดิมนะอากาศก็ดี
อากาศดีด้วยค่ะ อากาศดีที่จอดรถสะดวกสบาย
ครับ ที่จอดรถสะดวก
นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากทานครับว่าอะปลาอร่อยๆนะครับกลิ่นหอมๆยั่วยวนมาตรงหน้าผมจริงๆเลยนะฮะก็มาที่สาขาใหม่ตรงนี้นะครับก่อนถึงวัดคลองน้ำใสอยู่ซ้ายมือ
ครับ
เก่าแค่ไหนไม่เก่าแค่ไหนมาดูหน้านะจ๊ะ
นั่นเองนะครับผม เออนะครับผมเพราะฉะนั้นแวะเวียนกันมาอุดหนุน
อา นะคะ
อาจจะจำแม่ค้าไม่ก็ได้ป่วยครับ
กันได้ครับ อ่านะ
แม่ค้า
ผอมนิดนึง
ครับผม
แม่ค้าหายไปสิบโล
ค่ะ
อ่ะวันนี้นะครับชายคาในการขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่มาแนะนำพูดคุยกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เรามีของที่ระลึกจากทางรายการนะครับมอบให้เป็นบัตรชมภาพยนตร์นะครับ ผมจากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเป็นร่มสวยๆจากรายการชายคาเดียวกันนั่นเองครับผมคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนกระเพาะปลาอร่อยๆแบบนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
ครับ
ผมเจ้าประจำกันที่ทุกคนเคยรับประทานนะครับ ที่ตรงณตรงนี้ที่แห่งใหม่ที่แห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสี่คนต้องลากันไปก่อนนะครับ ผมแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนจะไกลหรือ